เรามาดูมิตซูบิชิไทรทันคันนี้นะครับ สตาร์ทขึ้นทุกครั้ง ควันจะขาวนะครับ ลูกค้าทนใช้มาเป็นเดือนแล้ว เป็นมาเป็นเดือนแล้วนะครับ เวลาเร่งก็จะสะดุด สะดุดเร่งไม่ค่อยขึ้น ควันจะขาวนะครับ ให้ลองทายดูนะครับ เกิดจากอะไรนะครับ คลิปนี้มีคำตอบ คันนี้ส่งงานไปแล้วนะครับ ก็เช็คดูไม่มีโค้ดนะครับ ตัวนี้ รถคันนี้ไม่มีโค้ด ติดเครื่องวิ่งไม่ค่อยได้ เร่งไม่ค่อยดีนะครับ ควันขาวด้วย สตาร์ทครั้งแรกไม่ว่าแต่ตอนไหน ก็จะเร่งไม่ค่อยได้นะครับ ตัวนี้เลยนะครับ อ่า อี จี อาร์ ค้างนะครับ ก็ลูกค้าให้ทำการจูน remap ปิด อี จี อาร์ ด้วยนะครับ คันเร่งเบาๆ ตัวนี้ก็จูนสเต็ปใช้งานนะครับ ไม่เอาควัน ก็ลองแตะคันเร่งดูนะครับ ขึ้นเร็วละ ใช้ได้ปกติ อี จี อาร์ มอเตอร์ อี จี อาร์ มีปัญหานะครับ แต่ไม่มีไฟโชว์นะครับ รถเดิมๆนะครับ ยังไม่ได้ remap จูน remap เสร็จแล้วก็มาลองวิ่งดูนะครับ ก่อนหน้านี้วิ่งไม่ค่อยออกนะครับ เดี๋ยวจะลองวิ่งแค่ร้อยเดียว เดี๋ยวรถลูกค้าจะพังนะครับ ร้อยเดียวก็รู้เรื่องแล้วนะครับ คันเร่งขึ้นเร็วมาก แต่นิดเดียวขึ้นเป็นร้อยแล้วนะครับ ผ่านครับผม